ผ่านมา 1 ปีแล้วนะครับสำหรับคดีการบุกรุกโบราณสถานในอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาที่จับตารอบทิศได้ติดตามความคืบหน้าทั้งเรื่องของทางคดีความเคลื่อนไหวภาคประชาชนแล้วก็การฟื้นฟูมาอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มที่เคลื่อนไหวติดตามเรื่องนี้เขามองว่าคดีล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นครับ
ผ่านมาแล้ว1 ปีสำหรับปัญหาการบุกรุกโบราณสถานเขาแดงและโบราณสถานเขาน้อยในอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา หลังสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสิงหนครไปเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ซึ่งตลอด1 ปีที่ผ่านมาทางเครือข่ายภาคประชาชนได้ติดตามความคืบหน้าทั้งทางคดีและการฟื้นฟูโบราณสถาน ทั้งนี้2 ใน 3 คดีนั้นพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องคดีขณะนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาล ส่วนคดีสำคัญคือการขุดเขาน้อยเป็นหลุมลึก 20 เมตรเสียหายประมาณ 3 ไร่ ผู้ต้องหาเป็นครอบครัวของอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครซึ่งเป็นญาติของนายเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมผู้รับจ้างรวม 5 คนพนักงานอัยการยังไม่มีคำสั่งคดีซึ่งภาคประชาชนเห็นว่ามีความล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็น
ปรากฏว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นโยงกับนักการเมืองระดับชาติเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยคดีก็ยังไม่สู่ศาลใช่ไหมฮะอีกเรื่องหนึ่งคือที่เรากังวลคือเรื่องบูรณะหรือซ่อมแซมส่วนที่ค้ำยันพระเจดีย์ 1,400 ปีเนี่ย ฤดูฝนที่ผ่านมาเราเห็นชัดเจนว่ามันเริ่มมีดินพังลงมาจำนวนมากซึ่งถ้ายังปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า มันจะเป็นอันตรายกับพระเจดีย์
ก็ถือว่าได้มีปรากฏการณ์ใหม่ที่สามารถที่จะรับรู้แล้วก็สื่อสารไปยังสังคมได้รับรู้ว่ามันมีของดีของเมืองสงขลาเราอยู่มีโบราณสถานที่ ควรค่าแก่การหวงแหนของคนสงขลา อาจจะมี ทัวร์ของพี่น้องแถวๆนั้นอ่ะคือเขาพยายามที่จะทำเป็นทัวร์เพื่อเป็นการท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปดูโบราณสถาน
จะทำแผน
ด้านสำนักศิลปากรที่
ฟื้นฟู
11 ประเมินว่าการฟื้นตัวของธรรมชาติในจุดที่ถูกบุกรุกนั้นมีเพียงจุดที่ปรับไหล่เขาเป็นถนนเท่านั้นที่ต้นไม้เริ่มฟื้นคืนสภาพ ส่วนที่เขาแดงและจุดที่ถูกขุดเป็นบ่อดินเขาน้อยนั้นถูกขุดทำลายจนถึงชั้นหินไม่มีหน้าดินเหลืออยู่จึงไม่มีการเติบโตของต้นไม้ สภาพการบุกรุกยังเหมือนเดิม ส่วนแผนการฟื้นฟูแม้จะแล้วเสร็จแต่ยังไม่มีงบประมาณดำเนินการ
ก็คือไม่มีการฟื้นฟูของป่าเลย เนื่องจากในพื้นที่ตัวนี้มันมีการขุดทำลายแล้วก็เป็นร่องลึกเกือบถึงชั้นหินนะครับ แล้วก็การฟื้นฟูของต้นไม้หน้าดินเนี่ยมันไม่มีเลย แล้วก็มันเป็น slope ไหล่เขาที่ว่ามีความลาดชันนะครับ แล้วก็มีการพังทลายครับจากสภาพทั่วๆไปณปัจจุบันนะครับ แล้วก็บริเวณที่3ก็คือ บริเวณบ่อดินนะครับ ซึ่งทางกรมศิลปากรเคยลงบันทึกประจำวันไว้ เมื่อปี 2557 นะครับแล้วก็ดำเนินการจะทำสำนวนคดีใหม่แจ้งความในปี 2565 เพิ่มเติมในส่วนนี้ถือว่าค่อนข้าง จะเยอะหนักที่สุด
ในวันที่ 23 มีนาคมนี้ เครือข่ายคัดค้านการบุกรุกโบราณสถานสงขลา มีกำหนดจัดกิจกรรมรำลึก 1 ปี บาดแผลของแผ่นดินครั้งที่ 2 บริเวณกำแพงเมืองเก่าสงขลา เพื่อย้อนเหตุการณ์ รวมถึงติดตามความคืบหน้าในทุกมิติ ซึ่งขณะนี้มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก